เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมและเพื่อนร่วมงานอีกสองคนเมื่อหลายปีก่อน มันเป็นเหตุการณ์ที่ผมจำฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับทหารที่เสียชีวิตตามแนวชายแดน แต่เรื่องที่ผมจะเล่า มันไม่ใช่เรื่องเล่าธรรมดา มันคือประสบการณ์ตรงที่ทำให้ผมเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างสนิทใจ งานของพวกเราคือการลาดตระเวนและตรวจสอบสภาพป่าตามแนวตะเข็บชายแดน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สงบเงียบ แต่ก็แฝงไปด้วยความน่ากลัวในหลายๆด้าน ทั้งเรื่องของสัตว์ป่า เรื่องของลักลอบตัดไม้ และเรื่องของสิ่งเร้นลับ ที่พวกเราเรียกกันว่า ผีทหาร พื้นที่ที่เราทำงานอยู่ห่างไกลจากความเจริญ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีไฟฟ้า มีแต่กระท่อมไม้เก่าๆที่พวกเราใช้เป็นที่พักชั่วคราว มีแต่เสียงป่า เสียงแมลง และเสียงความเงียบที่กดดัน เรื่องราวสยองขวัญในป่า เป็นสิ่งที่พวกเราได้ยินกันมาตลอด แต่ก็ไม่เคยมีใครได้เจอจริงๆ จนกระทั่งคืนนั้น คืนนั้น เป็นคืนเดือนแรม อากาศเย็นเยือกจนน่าขนลุก พวกเราสามคน คือผม พี่เล็กและไอ้โต้ง นั่งล้อมวงก่อกองไฟอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆ ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากแนวป่าที่เชื่อมต่อกับชายแดนกัมพูชา ลมพัดแรงจนได้ยินเสียงหวีดหวิวลอดช่องหน้าต่างเข้ามาในกระท่อม ไอ้เต้ มึงได้ยินอะไรไหมวะ โต้งเอ่ยถามด้วยเสียงกระซิบ เสียงอะไรวะ ผมหันไปมองหน้ามัน ก็ อืม เสียงเหมือนคนเดินอยู่ในป่า มันแปลกๆวะ พี่เล็กที่กำลังจิบกาแฟร้อนๆอยู่ข้างๆพูดขึ้นว่า อย่าคิดมากนะ อาจจะเป็นเสียงสัตว์ป่าก็ได้ แต่ถึงแม้พี่เล็กจะพูดแบบนั้น แต่สีหน้าของพี่ก็ดูไม่ค่อยสบายใจนัก เพราะพวกเราต่างรู้ดีว่า สัตว์ป่าใหญ่ๆ ส่วนมากจะออกมาหากินตอนเช้ามืด ไม่ใช่ตอนกลางคืนแบบนี้ พวกเราสามคนนั่งเงียบอยู่พักใหญ่ มีแต่เสียงไม้ที่เผาไหม้ในกองไฟดังเปรี้ยเปรี้ยและเสียงลมที่พัดต้นไม้ให้เสียดสีกันไปมา จนกระทั่งเสียงหนึ่งดังขึ้นมา โอ้ มันไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าแน่นอน มันคือเสียงคำรามที่ฟังดูน่ากลัว และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผมและเพื่อนๆต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เสียงอะไรวะนั่น โต้งถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ไม่รู้เว้ย แต่ไม่ใช่เสียงหมาป่าแน่ ผมตอบ ทันใดนั้นเอง กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพที่เน่าเปื่อยก็ลอยมาตามลม กลิ่นนั้นรุนแรงจนพวกเราต้องเอามือปิดจมูก กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่พวกเจ้าหน้าที่อย่างพวกผมคุ้นเคยดี เพราะต้องเจอเวลาลาดตระเวนแล้วไปเจอซากสัตว์ที่ตายใหม่ๆ แต่มันเป็นกลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงและปวดร้าวอย่างบอกไม่ถูก
จู่ๆพี่เล็กก็บอกว่า เฮ้ย กลิ่นนี้มันเหมือนซากคนเลยวะคำพูดของพี่เล็กทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก ผมเริ่มรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองพวกเราจากในความมืดที่อยู่ด้านนอกกระท่อม ผมหันไปมองรอบๆตัวอย่างระแวดระวัง ในความมืดมิดของคืนเดือนแรม ผมมองเห็นเงาดำๆที่เคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ห่างจากกระท่อมไปไม่ไกล เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรวะ ผมถามเพื่อนด้วยเสียงกระซิบ ไหนวะ ตรงถามกลับมือความสงสัย ตรงต้นไม้นั่นไง มันขยับได้ด้วย เงาดำนั้นค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาใกล้กระท่อมช้าๆ ทุกย่างก้าวของมันช่างหนักอึ๋งและน่ากลัว ผมเห็นเงาของมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันมาหยุดอยู่ตรงหน้าต่างที่ไม่มีมุ้งลวดของกระท่อม เราสามคนมองเห็นหน้าของมันอย่างชัดเจน มันคือชายคนหนึ่งที่ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล ใบหน้าของเขาซีดเผือดจนไม่มีเลือด เนื้อตัวของเขาเต็มไปด้วยรอยกระสุนและรอยมีดบาดหลายแห่ง ดวงตาของเขาว่างเปล่าและไร้วิญญาณ เขาใส่ชุดทหารที่ขาดวิ่นและเปื้อนคราบเลือดจนเกรอะกรังททหาร โตงพูดออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ เขาจ้องมองพวกเราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้นเคืองและทุกข์ทรมาน ผมรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายถูกแช่แข็งจนกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วฮ่อเสียงคำรามของเขาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงคำราม แต่มันคือเสียงกรีดร้องที่ฟังดูเจ็บปวดและน่าเป็นสงสาร ก็เขาต้องการอะไรวะ ผมถามโต้งด้วยน้ำเสียงที่สั่นไม่ต่างกัน กู กูไม่รู้ แล้วทันใดนั้นเอง ร่างของทหารคนนั้นก็ค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นดิน มันลอยช้าๆ แล้วพุ่งตรงเข้ามาในกระท่อม ราวกับจะจับพวกเรากินเป็นอาหาร ผมและเพื่อนๆต่างตกใจ และวิ่งหลบกันคนละทิศละทาง
ผีทหารตนนั้นพุ่งเข้าใส่ไอ้โต้งเป็นคนแรก มันพุ่งเข้ามาแล้วใช้มือที่ซีดขาวและเย็นเฉียบของมัน บีบคอไอ้โต้งอย่างแรง โต้งดิ้นรนและร้องขอความช่วยเหลือด้วยน้ำเสียงที่หายใจไม่สะดวก อาก ผมกับพี่เล็กพยายามจะเข้าไปช่วยไอ้โต้ง แต่ผีทหารก็หันมาจ้องมองพวกเราด้วยสายตาที่น่ากลัวกว่าเดิม ร่างของมันค่อยๆแยกออกเป็นชิ้นๆ แล้วก็รวมกลับมาเป็นร่างเดิมอย่างรวดเร็ว เราต้องหนี พี่เล็กตะโกนบอกผม แต่เราจะหนีไปไหนได้ ในป่าที่มืดมิดแบบนี้ แถมยังไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรอีกบ้าง ทันใดนั้นเอง พี่เล็กก็นึกขึ้นได้ว่า ในกระเป๋าเป้ของพี่มีสร้อยพระที่แม่ให้ติดตัวไว้เสมอ พี่เล็กหยิบสร้อยพระออกมาแล้วยกขึ้นมาบังหน้าเพื่อป้องกันตัว ทันทีที่ผีทหารเห็นสร้อยพระ ร่างของมันก็ค่อยๆสั่นเทาเหมือนคนเป็นไข้ มันปล่อยมือจากคอไอ้โต้งแล้วถอยหลังไปช้าๆ มึง มีพระ มึงมีพระ ผีทหารพูดออกมาเป็นภาษาไทยที่ชัดเจน แต่ฟังดูสั่นเครือ เออ กูมี และกูไม่กลัวมึง พี่เล็กตะโกนใส่หน้าผีทหารด้วยความกล้าที่มาจากไหนไม่รู้ แต่แล้วผีทหารก็หัวเราะออกมาอย่างน่ากลัว เสียงหัวเราะของมันฟังดูทรมานและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด <laughs> กู มึงคิดว่าพระแค่นี้จะทำอะไรกูได้เหรอ กูตายมาแล้ว กูตายมาแล้วเพราะพวกมึง พูดจบ ผีทหารก็หายตัวไปอย่างรวดเร็ว ราวกับไม่มีตัวตนอยู่ตรงนี้มาก่อน ทิ้งไว้เพียงแค่กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรง และเสียงหัวเราะที่ก้องอยู่ในโสตประสาทของพวกเรา หลังจากที่ผีทหารหายไป พวกเราสามคนก็ทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้าและความหวาดกลัว ไอ้โต้งที่เกือบจะหมดสติจากที่โดนบีบคอ ก็ตัวซีดเซียวและหายใจติดขัด มันคือใครวะ ผมถาม ไม่รู้ แต่เราต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด พี่เล็กตอบด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เราสามคนตัดสินใจเก็บข้าวของและออกเดินทางจากกระท่อมกลางป่าทันที ทั้งๆที่เป็นเวลากลางดึกและอันตราย แต่พวกเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เดินไปได้ไม่นาน เราก็เจอกับถนนลูกรังสายหนึ่งที่ตัดผ่านป่า เฮ้ย ถนน โต้งร้องออกมาด้วยความดีใจ แต่ความดีใจของพวกเราอยู่ได้ไม่นาน เพราะทันทีที่เราเดินไปตามถนน เสียงที่น่ากลัวก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง อันไม่ได้พูดอะไร พวกมันแค่ยืนมองพวกเราด้วยสายตาที่ว่างเปล่าและไร้วิญญาณ ผมรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในนรกที่มีแต่ดวงวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน นี่คือสิ่งที่มึงต้องเจอ ที่นี่คือที่ของพวกกู เสียงหนึ่งดังขึ้นมาในหัวของพวกเราทุกคน มันเป็นเสียงที่เย็นยะเยือกและเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น ทันใดนั้นเอง ผีทหารเหล่านั้นก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาพวกเราช้าๆ ทุกย่างก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ผมและเพื่อนๆต่างตัวแข็งทื่อเหมือนถูกสาป ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัวไปไหนได้เลย และแล้ว ผีทหารตนแรกที่พวกเราเจอในกระท่อมก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง มันเดินเข้ามาหาพวกเราแล้วชี้ไปที่ถนนที่พวกเรากำลังเดินอยู่
มึง มึงต้องเดินไปตามทางนี้ แล้วมึงจะได้รู้ว่าอะไรคือความจริง พูดจบ ผีทหารก็ค่อยๆหายไปพร้อมกับผีทหารตนอื่นๆ เหลือไว้แต่ความเงียบที่น่ากลัว พวกเราสามคนมองหน้ากันอย่างเลิ่กลั่ก ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผีทหารบอกคืออะไร แล้วเราควรจะทำตามที่มันบอกหรือไม่ ไปต่อไหมวะ โต้งถามผม ผมไม่รู้จะตอบยังไง แต่ผมรู้ว่าถ้าเราไม่ไปต่อ เราก็คงต้องอยู่ตรงนี้ไปตลอดกาล ผมตัดสินใจเดินต่อไปตามทางที่ผีทหารบอก แล้วพี่เล็กกับไอ้โต้งก็เดินตามผมมาอย่างเงียบๆ เมื่อเราเดินไปได้ไม่นาน เราก็เจอกับป้ายไม้เก่าๆที่มีตัวหนังสือจางๆเขียนไว้ว่า เขตสุสานทหาร เมื่อเราอ่านป้ายนั้นจบลง เราก็หันไปมองรอบๆตัว แล้วก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะรอบบริเวณนั้นเต็มไปด้วยหลุมศพที่ไร้ชื่อ มีเพียงแค่ไม้กางเขนเล็กๆที่ปักอยู่บนพื้นดิน และบนไม้กางเขนเหล่านั้นก็มีหมวกทหารเก่าๆวางอยู่ นี่มันสุสานทหารเหรอวะ โต้งพูดออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ แล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในหัวของพวกเราทุกคน ใช่ ที่นี่คือสุสานของพวกกู ของพวกที่ตายไปแล้วแต่ยังหาทางไปเกิดไม่ได้ เสียงของผีทหารตนแรกดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่เสียงที่เต็มไปด้วยความแค้นเคือง แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกและเสียใจ
พวกกูถูกทิ้งไว้ที่นี่ ถูกลืมเลือนไปกับกาลเวลา พวกกูไม่มีแม้กระทั่งชื่อ มีแต่หมวกเก่าๆ ที่เป็นเครื่องยืนยันว่าพวกกูเคยมีชีวิตอยู่ เสียงของผีทหารตนแรก เล่าเรื่องราวให้พวกเราฟัง มันเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน เกิดสงครามขึ้นที่บริเวณชายแดนแห่งนี้ และทหารจำนวนมากต้องสังเวยชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดิน แต่เมื่อสงครามสิ้นสุดลง พวกเขากลับถูกลืมเลือน ไม่มีใครมาเก็บศพของพวกเขา ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาตายอยู่ที่ไหน ศพของพวกเขาถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยอยู่กลางป่า พวกกูแค่อยากให้มีคนจำพวกกูได้ แค่อยากให้มีคนมาบอกว่า พวกกูไม่ใช่แค่ศพที่ไร้ชื่อ เมื่อผีทหารพูดจบ ร่างของมันก็ค่อยๆสลายไปในอากาศ พร้อมกับเสียงร้องไห้ที่น่าเวทนา หนึ่งสัปดาห์ต่อมา หัวหน้าได้เรียกพวกเราไปมอบหมายภารกิจใหม่ เป็นการไปลาดตระเวนสำรวจป่าลึกในพื้นที่ที่ห่างไกลจากเขตที่พวกเราเคยไปถึง มันเป็นพื้นที่ที่อันตราย และแทบไม่มีใครเข้าไปถึงมาก่อน เต้ แกเป็นคนในพื้นที่นี้ แกรู้เส้นทางดีที่สุด อยากให้แกนำทีมไปสำรวจเส้นทางนี้ หัวหน้าบอกกับผม ผมลังเลที่จะรับภารกิจนี้ แต่เมื่อมองไปที่พี่เล็กและโต้งที่พยักหน้าให้ ผมก็ตอบรับไปในที่สุด เราเตรียมตัวกันอย่างดี แบกสัมภาระ อาหาร และน้ำใส่กระเป๋าเป้หนักอึ้ง แต่สิ่งที่ผมกับเพื่อนพกไปด้วยนอกเหนือจากสัมภาระปกติ คือสร้อยพระและเครื่องรางของขลังที่พวกเราต่างไปหามาติดตัวไว้ เมื่อเดินทางเข้าสู่ป่าลึก สภาพอากาศก็เปลี่ยนไปทันที จากที่เคยร้อนชื้นก็กลับกลายเป็นเย็นเยือกจนขนลุก บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงหายใจของตัวเอง แสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาก็ดูหรี่แสงลงอย่างประหลาด กูว่าแล้ว ที่นี่มันไม่ปกติ โต้งพูดขึ้นมา มึงก็รู้สึกเหมือนกูใช่ไหมวะ ผมถาม รู้สึก รู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามหลังพวกเรามาตลอดทาง เราสามคนหันไปมองข้างหลังพร้อมกันทั้งหมด แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากต้นไม้ใหญ่ที่ยืนตระหง่านเรียงรายไปมา เราเดินลึกเข้าไปในป่าได้สักพัก จนกระทั่งไปถึงบริเวณใกล้กับลำธารเก่าๆแห่งหนึ่งที่แห้งเหือดไปแล้ว ตรงนั้นเราเจอกับหลักหมุดเก่าๆที่มีตัวอักษรเขมรเขียนไว้ มันเป็นตัวอักษรที่ดูแล้วให้ความรู้สึกโบราณและน่ากลัว หลักหมุดอะไรวะนั่น พี่เล็กถาม ไม่รู้ แต่มันดูน่ากลัวยังไงไม่รู้ ผมตอบ ทันใดนั้นเอง เราก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากด้านหลัง เป็นเสียงผู้ชายหลายคนกำลังพูดคุยกันด้วยภาษาเขมร แต่เมื่อเราหันไปมองก็ไม่เห็นใครเลย เมื่อกี้มึงได้ยินเสียงอะไรไหม โต้งถาม
เสียงคนพูดภาษาเขมร ผมตอบ ทันใดนั้นเอง บนหน้าผากของผมก็รู้สึกเย็นยะเยือกขึ้นมา เหมือนมีใครมาเป่าลมใส่ แล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า กลับไป อย่ามาที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกแก ผมหันไปมองหน้าพี่เล็กกับโต้ง ทั้งสองคนก็มีสีหน้าตกใจไม่ต่างกัน พวกมึงได้ยินเสียงอะไรไหม โต้งถาม ได้ยิน เสียงกระซิบเหมือนบอกให้เรากลับไป พี่เล็กตอบ เราสามคนมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือ มันไม่ใช่เสียงของทหารที่เราเคยเจอแน่นอน ความอันตรายที่มองไม่เห็น ในขณะที่เรากำลังสับสนอยู่นั้น จู่ๆต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเราก็ค่อยๆเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจะโผล่ออกมาจากต้นไม้นั้น แกไม่ควรมาที่นี้ แกกำลังรบกวนการพักผ่อนของพวกเรา เสียงที่เย็นยะเยือกและเต็มไปด้วยความโกรธดังขึ้นมาจากทุกทิศทาง แล้วร่างของชายชราในชุดชาวบ้านเก่าๆ ก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากลำต้นของต้นไม้ กู กู กูไม่เข้าใจ ผมพูดด้วยความกลัว แกไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แต่แกต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำ ชายชราคนนั้นพูดด้วยเสียงที่น่ากลัวกว่าเดิม
ทันใดนั้นเอง ร่างของชายชราก็แยกออกเป็นชิ้นๆ แล้วค่อยๆ รวมกลับมาเป็นรูปร่างของสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับงูยักษ์ ที่มีผิวหนังสีดำทะมึน และตาที่แดงก่ำ มันพุ่งเข้ามาหาพวกเราอย่างรวดเร็ว วิ่ง พี่เล็กตะโกนสุดเสียง เราสามคนวิ่งหนีกันอย่างไม่คิดชีวิต ไอ้โต้งที่วิ่งนำหน้าไปก่อนก็สะดุดรากไม้ที่โผล่ขึ้นมาจากดินแล้วล้มลง งูยักษ์ตัวนั้นพุ่งเข้าใส่โต้งอย่างรวดเร็ว ผมกับพี่เล็กพยายามจะช่วยไอ้โต้ง แต่ก็ถูกรากไม้ขนาดใหญ่ที่เคลื่อนไหวได้เหมือนงูรัดเอาไว้ พวก พวกมึง หนีไป โต้งตะโกนบอกพวกเรา แต่พวกเราจะทิ้งโต้งไว้คนเดียวได้ยังไง ผมตัดสินใจหยิบปืนพกขึ้นมา ยิงใส่ร่างของงูยักษ์ตัวนั้น แต่กระสุนของผมกลับทะลุผ่านร่างของมันไปอย่างไม่มีผลอะไร เมื่อเห็นว่าปืนไม่มีผล ผมก็รีบหยิบมีดพกออกมา แล้วพุ่งเข้าไปหางูยักษ์ตัวนั้น แต่ทันทีที่ผมจะฟันไปที่ร่างของมัน ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในหัวของผมว่า หยุด อย่าทำร้ายพวกเขา เสียงนั้นเป็นเสียงของผีทหารที่เราเคยเจอในกระท่อม มันดังขึ้นมาจากทุกทิศทาง แล้วทันใดนั้นเอง ก็มีร่างของทหารนับพันนับพันลอยออกมาจากป่า แล้วพุ่งเข้าใส่ร่างของงูยักษ์ตัวนั้น งูยักษ์ตัวนั้นส่งเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวด เมื่อถูกร่างของทหารนับร้อยเข้าโจมตี พวกแก พวกแกมันไม่ควรมายุ่งกับที่นี่ งูยักษ์ตะโกนใส่ทหารเหล่านั้น แต่ผีทหารก็ไม่ได้สนใจ มันยังคงรุมโจมตีงูยักษ์อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งร่างของงูยักษ์ค่อยๆสลายไปในอากาศ แล้วกลายเป็นควันสีดำที่ลอยหายไป เมื่อเหตุการณ์สงบลง ผีทหารตนแรกที่เราเจอในกระท่อมก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง มันเดินเข้ามาหาพวกเราแล้วพูดว่า พวกแก โชคดีนะพวกกู มาช่วยไว้ทัน คุณ คุณเป็นใคร ผมถาม พวกกูคือผู้พิทักษ์ของป่าแห่งนี้ พวกที่พวกแกเรียกว่าผีทหาร พวกกูเฝ้าปกป้องป่าแห่งนี้จากสิ่งชั่วร้ายมานานแล้ว พวกเราไม่ได้ต้องการทำร้ายพวกแก เราแค่ต้องการปกป้องที่นี่ จากพวกที่คิดจะทำลายมัน ผีทหารตนนั้นพูดต่อว่า ไอ้งูตัวนั้นมันไม่ใช่งู มันคือวิญญาณชั่วร้ายที่เกิดจากการลักลอบตัดไม้และรุกรานผืนป่าแห่งนี้ มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และมันจะทำร้ายทุกคนที่เข้ามา รวมถึงพวกแกด้วย ผมรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณพวกเขาจากใจจริง ผมไม่คิดเลยว่า ผีทหารที่เราเคยกลัว จะกลายมาเป็นผู้ปกป้องพวกเรา หลังจากนั้นพวกเราก็กลับมาทำงานตามปกติ แต่คราวนี้พวกเราไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไปแล้ว เพราะพวกเรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในป่าแห่งนี้ และมีผู้พิทักษ์ที่มองไม่เห็นคอยปกป้องพวกเราอยู่ เรื่องราวที่เกิดขึ้น สอนให้ผมรู้ว่า สิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่ความจริงเสมอไป และสิ่งที่เราคิดว่าน่ากลัว อาจไม่ใช่สิ่งที่เราควรกลัวที่สุด คุณพร้อมที่จะฟังเรื่องราวต่อไปไหมครับ เรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้พิทักษ์ที่มองไม่เห็น และโลกของมนุษย์ ที่กำลังจะก้าวไปสู่จุดที่น่าตื่นเต้นและอันตรายมากกว่าที่เคยเป็นมา